ที่ยวเกาะช้างแบบไฮโซในงบ สองพัน สามวัน สองคืน
กินหรูอยู่ดีกินซีฟู้ดพร้อมห้องพักพรีเมียม
ออกจากกรุงเทพถึงตราดก็มาที่ท่าเรือข้ามฟากเกาะช้างไปถึงปุ๊บขับรถบนเกาะอีกหน่อย
พอ เข้าโรงแรมกุญชลบุรีเลย
โรงแรมที่นี่เป็นที่พักติดทะเล
เราได้ห้องเป็นบ้าน sea view เลยจ้าเห็นวิวทะเลสวย
เข้ามาก็แอร์เย็นฉ่ำที่พักจะตกแต่งเป็นสไตล์บาหลีกว้างมากห้องน้ำก็กว้าง ถ้าใครชอบห้องที่มีเนื้อที่เยอะๆไม่ชอบห้องอัตคัดแคบๆคือถูกใจเลย
ไม่
เรามาถึงวันแรกก็เล่นสระน้ำโรงแรมสระน้ำที่นี่เป็นแบบ infinity pool เห็นวิวทะเลสวยมากเล่นน้ำไปดูวิวไปเย็นๆแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ในดีลคนละ สองพัน บาทเขาก็จะมีพาไปดำน้ำสี่ห้าเกาะรอบๆด้วยฟรี ตกเย็นก็มี set dinner ให้เรากินฟรีที่ห้องอาหารโรงแรมก็จะมีปลากระพงมีต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เขา กินอิ่มปุ๊บก็เข้าที่พักนอก
เข้าวันที่สองเขาก็มีมื้อเช้าโรงแรมที่ห้องอาหารไปดูวิวหลักล้านไปพอช่วงเที่ยงเราก็ออกไปเล่นน้ำที่หาดทรายขาวชายหาดที่นี่กว้างใหญ่มากค่อนข้างสงบเลยถ้าเทียบกับหาดทรายแก้วบนเกาะเสม็ดที่เราไปบ่อยๆขนาดเป็นหน้าฝนน้ำยังใสแถมเม็ดทรายก็ละเอียดเราเลยเล่นน้ำสนุกเลยเพราะแดดมันอ่อนอยู่แล้วช่วงบ่ายเราก็กินร้านอาหารริมชายหาดร้านนั่งชิลริมเลร้านนี้บอกเลยว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลยเซอร์ไพรส์มากพอตื่นเช้าวันที่สามก็ต้องเตรียมตัวกลับโบกมือลาเกาะช้างทริปนี้สนุกมากเหมือนเอาความทุกข์มาโยนทิ้งทะเลจนตัวลอก
กิน ใช้ ขนาด ช่วง ชื่อ